รอบรั้วข่าว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 มาเริ่มกันที่ข่าวแรก ต้องขอแสดงความยินดีกับจังหวัดตาก ที่คว้ารางวัลพระราชทาน การแข่งขัน To Be Number One Teen Dancer Thailand Championship 2022 ระดับประเทศรุ่นจูเนียร์มาครองได้สำเร็จ โดยการนำทีมของท่านสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายณพล ชยานนท์ ภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตาก ทั้งนี้ นายแพทย์วิทยา พลศรีลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ได้มอบหมายให้นายอดิศร สมเจริญศิลป์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ด้านส่งเสริมพัฒนา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติด ร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One ในครั้งนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก ร่วมพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก มอบหมายให้แพทย์หญิงธัญรัตน์ สิทธิวงศ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ด้านเวชกรรมป้องกัน 1 เข้าร่วมพิธีดังกล่าว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ในพื้นที่ ณ บ้านอุมฮวม และ สสช. บ้านอุมฮวม ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา และโรงเรียนขุนห้วยตากพัฒนาศึกษา อำเภอบ้านตาก ร่วมต้อนรับ ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข และ อสม. จังหวัดสุโขทัย ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมและมอบแนวทางการดำเนินงานให้หน่วยบริการปฐมภูมิเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ให้กับ อสม. และผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก และร่วมกิจกรรมรณรงค์จิตอาสาพัฒนาส้วมวัด ณ วัดพระบรมธาตุบ้านตาก อำเภอบ้านตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมคณะ ร่วมคิกออฟการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ป้องกันโรคโควิด-19 ในเด็ก 5-11 ปี ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก นายเสาวนิช สุริยกุล ณ อยุธยา เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรนวดเพื่อสุขภาพ 150 ชั่วโมง ณ ห้องประชุมจอมพล โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองตาก กิจกรรมรวมพลังแพทย์แผนไทยสู้โควิด-19 และเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ตามนโยบายของการฉีดวัคซีนล้านโดส ล้านใจ ล้านความห่วงใยเพื่อชาวตาก ณ บริเวณสวนสาธารณะหนองน้ำมณีบรรพตเกาะลอย อำเภอเมืองตาก ร่วมประกวด อสม. ดีเด่นระดับชาติ สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2565 ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 2 ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ครั้งที่ 3 ถึงครั้งที่ 5 ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ครั้งที่ 8 ถึงครั้งที่ 12 ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพแกนนำชมรม To Be Number One จังหวัดตาก ประจำปี 2565 ประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดตาก ประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมศักยภาพ เสริมสร้างคุณค่าพลังใจและความสุขคนแก่ ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง Caregiver ในอำเภอฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ประชุมถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานเพิ่มศักยภาพเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยด้วยเครื่องมือ DSPM ประชุมชี้แจงการเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในอำเภอเมืองตาก อำเภอแม่สอด และอำเภอพบพระ ประชุมชี้แจงการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย ปีงบประมาณ 2565 ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสามเงา พบพระ อุ้มผาง และวังเจ้า การลงพื้นที่ตรวจสอบภายใน ณ โรงพยาบาลสามเงา และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสามเงา โรงพยาบาลพบพระ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพบพระ ออกประเมินสถานที่เพื่อขอจัดตั้ง OQ ในการเตรียมความพร้อมตรวจ 6 โรคในกลุ่มแรงงาน เขตอำเภอแม่สอด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก พร้อมคณะ ร่วมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการฉีดวัคซีนโรคโควิด-19 เขตอำเภอเมืองตาก อำเภอแม่ระมาด สามเงา แม่สอด วัดหนองบัวบูรพา อำเภอแม่สอด จุดฉีดวัคซีนหนองน้ำมณีบรรพต เกาะลอย อำเภอเมืองตาก สสจ.ตาก ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก เยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น EHA ณ อำเภออุ้มผาง อำเภอพบพระ และอำเภอแม่สอด ร่วมกับ สคร2 พิษณุโลก ประชุมขับเคลื่อน ชุมชนลดเค็ม ลดเสี่ยง ลดโรค ไม่ติดต่อเรื้อรัง ปี 2565 จังหวัดตาก เขตอำเภอเมืองตาก ท่าสองยาง แม่สอด แม่ละมาด และอุ้มผาง ประชุมคณะกรรมการการตรวจรับงานจ้าง ก่อสร้างอาคาร รพ.สต.บ้านแม่ยะ อำเภอบ้านตาก ติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างอาคารบ้านพักพยาบาลจำนวน 24 ห้อง โรงพยาบาลแม่ละมาด ประชุมคณะกรรมการการตรวจรับงานจ้างก่อสร้างอาคารคลังยาและเวชภัณฑ์ครั้งที่ 2/2565 โรงพยาบาลท่าสองยาง ประชุมติดตามความคืบหน้า และคัดเลือกอุปกรณ์สำหรับใช้ในอาคารพระราชทาน 5 ชั้น โรงพยาบาลท่าสองยาง ประชุมสรุปผลงานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตากปีที่ผ่านมา พร้อมชี้แนวทางการดำเนินงานปี 2565 พร้อมร่วมเยี่ยมชมตลาดนัดสีชมพู ในตลาดมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าจากบุคลากรสาธารณสุขมากมาย ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตาก พร้อมคณะมอบของเยี่ยมสวัสดี เนื่องในห้วงเดือนแห่งความรัก ปี 2565 ให้กับบุคลากรสาธารณสุขที่เกษียณอายุราชการ ขอบคุณที่ร่วมรับชมและรับฟัง รอบรั้วข่าว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ